นะครับรูปร่างดีเหลือเกินนะครับฝ่ายน้ำเงิน โอ้โหมาดูกันว่าวายุน้อยวันนี้เสียเปรียบรูปร่างมาเจอกับเพชรดำนะครับ ซ้ายกับขวาแล้วครับวายุน้อยนั่นซ้ายนะครับเขาบอกว่ากระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยดูได้เปรียบแล้วครับ แต่ว่ามาเจอกับเพชรดำวันนี้รูปร่างนั้นสูงยาวกว่าโอ้ซ้ายยาวๆเริ่มมาให้เห็นแล้วนะครับวายุน้อย เจาะยางเข้าไปอีก เล่นหนักๆเลยนะครับตั้งแต่ต้นยก
ขยับเข้าหาแล้วครับนี่ครับขวาครับพยายามเตะเข้าไปสองแข้งเลยนะครับ พยายามหวดขึ้นเหมือนกันครับไม่โดนนะครับ ได้รูปร่างร้อยกว่าเลยครับ มุมน้ำเงินอย่างเพชรดำครับ ส่วนวายุน้อยเนี่ยซ้ายฝีมือจัดเลยเลยครับ
มวยคนละทางครับซ้ายกับขวาครับ ซ้ายฝีมือไอคิวสมองมวยนี่อยู่ที่วายุน้อยครับ ส่วนเข่าแหลมแหลมขวายาวๆของทางด้านเพชรดำก็ไม่ธรรมดาละครับดูครับชกสองนาทีพักสองนาทีครับ คิดอะไรได้ต้องรีบออกครับบังลี
ก็ดูว่ายาวกว่านะครับเริ่มจะออกแข้งขวาโต้เหมือนกันเลยครับ เพชรดำ ดูวายุน้อยนะครับโอ้จังหวะฝีมือนะครับลูกถีบแล้วก็แข้งซ้ายถือว่าหนักแรงเลยดูว่ายังไม่รีบร้อนด้วยนะครับชกคุมเกมไปก่อนสองนาทีเท่านั้นนะครับสองนาทีพักสองนะครับ
โอ้ถีบซะแหม่ กระเด็นกระดอนไปเลยครับลูกถีบขวาหน้าของวายุน้อยโอ้ถ้าชงเข้มแล้วก็ขึ้นก้านคอเลยครับ
โอ้ นี่ครับถีบไม่พอครับมีซ้ายขึ้นบนด้วยครับทางด้านวายุน้อยครับแม่ถีบชมเหมือนทางโอ้จังหวะนี้โดนศอกครับจบไม่จบครับดูครับโดนศอกแล้วทำท่าไม่ดีครับบังลี
โอ้โหมาเป็นชุดเลยนะครับวายุน้อยพอสับศอกเข้าไปนี่พยายามจะปิดเกมแต่เริ่มฟื้นแล้วนะครับเพชรดำโอ้มีศอกบวกด้วยเอาดูนะครับยาวกว่าใหญ่กว่าเบียดกันแบบนี้นี่สนุกแน่แต่ว่าโอกาสจะไม่ครบห้ายกนะดูแล้วมีสูงเลยครับมวยคู่นี้ พักกันสักครู่เดี๋ยว
ครับว่าทั้งคู่ครับมีดีใส่กันแหละครับ ยกที่สองเปิดเกมมาทางด้านเพชรดำครับอาศัยความใหญ่ความยาวเดินเบียดเดินชนตั้งแต่ต้นเกมครับดูครับซ้ายของวายุน้อยครับดักหวดเข้าไปครับวงในของเพชรดำครับจับในได้ครับขวางแล้วเสียบ ดูครับมีศอกเสริมด้วยครับบังลี
โอ้โหมาแล้วครับมาเป็นชุดเหมือนกันนะครับเพชรดำมีหมัดมีศอกจังหวะขวางแล้วก็แทงนี่ก็ทำได้ดีนะครับยาวกว่าแล้วครับแทงเจ็บครับอยู่ที่วายุน้อยแล้วนะครับจะต้านไหวหรือเปล่าจะต้านความใหญ่ได้หรือเปล่านะครับที่ว่าเก๋าๆนี่โอ้โหพอโดนเบียดถึงตัวก็ทำท่าจะยุ่งแล้วนะครับสถานการณ์แบบนี้จับได้ตีได้แล้วก็ตีแรงด้วยครับ
นี่ครับอยู่วงนอกโดนแข้งซ้ายของวายุน้อยครับทางด้านเพชรดำต้องจำเป็นต้องเดินเบียดอย่างนี้ครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยครับดูครับเดินเบียดเดินฟัดเดินลัดเดินกระทุ้งไปเรื่อยครับขยับเดินโยกเข้าไปครับ ขวาโอ้ยซ้ายนี้ของวายุน้อยครับพยายามจะเสริมศอกเข้ามาครับ
รู้นะครับว่าเล็กกว่าไม่ปะทะด้วยตรงๆเลยครับ วายุน้อยมีเตะซ้ายต่อยซ้ายแต่เพชรดำนะอาศัยความใหญ่เบียดอย่างเดียวเอาละครับคู่นี้นี่สนุกแน่นะครับวายุน้อยยุบนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยนะครับเก๋ากว่าก็จริงครับ
ไล่บทไล่เบียดแล้วครับโอ้หมัดขวาโดนนะครับ โดนนะครับ ไม่เขาก็เราแล้วครับตอนนี้ไม่เขาก็เราแล้วครับไม่มีอะไรเสียครับเอ้าเจอแข้งเจอหมัด
โอ้ นี่ครับหมัดซ้ายแข้งซ้ายของทางด้านวายุน้อยครับทำได้ดีด้วยครับช่วงปลายยกที่สองครับดูครับซ้ายหัวเข้าไปหมัดซ้ายเติมเข้ามาซ้ายเอาเข้าไปอีกทีครับดูครับโอ้โห
รุ่นเล็กๆนะครับแต่ชกกันแบบนี้นะครับเจียนอยู่เจียนไปด้วยกันทั้งคู่นะครับโอ้โหเอาแล้วครับชนเข้าไปเพชรดำต้องใช้ความใหญ่บทหยุดไม่ได้วายุน้อยนี่ก็สายจัดจ้านนะครับแล้วก็มีหมัดซ้ายก็แม่นด้วยเอาแต่ว่าตอนนี้นี่ถึงตัวตลอดแล้วนะครับเพชรดำพยายามจะเบียดจะชนอย่างเดียวดูวืดแล้วเอาขยับเข้าไปทิ้งทั้งตัวเหมือนกันโอ้โหนั่นเล็กกว่าแต่ก็สู้ยิบตาเลยครับเพชรดำดูนะครับพยายามจะอาศัยความใหญ่นะครับเบียดเข้าไปมีแข้งนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำใน โอ้โหดูเวลาแทงได้ก็แทงเจ็บๆแทงแหลมๆครับ
อย่ายุบอย่าย่นแล้วกันครับอย่ายุบอย่าย่นแล้วกันครับตื้อตลอดล็อกคอไว้ครับนี่ครับเสียบแหลมแหลมสับเข้าไปเอาสับเข้าไปอีกทีนึงเอาเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปครับโอ้โหเอาเลยครับแม่ก่อนหน้านี้ทำท่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนกันทำท่าจะไม่เอาเหมือนกันครับ ชกไปชกมายิ่งชกยิ่งแรงเลยครับเพชรดำ
นี่ครับวายุน้อยก็พยายามจะสู้ทุกรูปแบบครับแม้ว่าจะเตี้ยสั้นกว่าครับแหมจังหวะนี้ขยับแหมลื่นนิดนึงครับตั้งเกมใหม่แล้ววางแข้งซ้ายยัดเข้าไปหมัดขวามาดูครับแข้งขวาจิ้มขวาลำตัวครับเอ้าโดนลำตัวไปทำท่าหยุดไปเหมือนกันทางด้านวายุน้อย
ดูว่าโดนเข้าไปนี่ทำท่าหยุดแต่ก็ยังมีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้นะครับรูปร่างนี่แหละครับถือว่าเป็นอุปสรรคเลยนะครับมวยคู่นี้โอ้โหดูนะครับต้องใช้ความใหญ่เบียดเข้าไปมีแข้งขวายาวๆไปก่อนโอ้วายุน้อยก็ไม่กลัวเลยนะครับนี่แหละครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายซ้ายทั้งแถบนะครับแล้วก็ออกแม่นด้วยครับ
โอ้โหคู่นี้หลายตลบแล้วครับ หลายตลบแล้วครับ อ้าวเดี๋ยวดูครับ เกมตอนนี้โมเมนตัมเปลี่ยนแล้วครับวายุน้อยเอาคืนได้ไม่ได้ซ้ายจิ้มเข้าไปครับต่อยขวาคืนมาวงในวงใน พยายามเสียบอีกคนก็พยายามบิดเอาไว้ครับ
ดูครับวงในเสียบยัดแหลมๆของทางด้านเพชรดำครับดูครับศอกขวาของวายุน้อยครับขวายัดเข้าไปหมัดซ้ายจิ้มมาซ้ายเติมเข้าไปครับเอ้าจังหวะนี้ครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้
นี่แหละครับ
มาดีๆอยู่แล้ว
โอ้โหเหลือเชื่อนะครับมวยคู่นี้ความใหญ่นะครับยุติการชกเลยนะครับโดนแข้งซ้ายศอกด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูภาพช้าๆกันอีกครั้งครับ มาดูภาพช้ากันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่นะครับออกออกแข้งไปก่อนโอ้โหเรียบร้อยนะครับโดนเตะเจาะยางเลยครับ เข้าไปแล้วก็หมัดซ้ายอีกโอ้หมัดนี้ไม่โดนแต่ว่าไปโดนแข้งก่อนนะแข้งนั้นแหละครับ เดินลงจากเวทีนี่กระเพกลงมาเลยแล้วครับ